ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อฉลองต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่ 23 เมษายน 68 ลาวพัฒนาออก 508 112 ครับเลขล่างก็ออก 81เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อฉลองเลขวิ่งบ่หลุดอีหลีพี่น้องเลขวิ่ง มาคู่งวดมาตัวเน้นพร้อมนะครับ เนี่ยครับ วันพุธที่ 23 เมษายน 2568 ลาวพัฒนาพ่อฉลอง บนล่างวิ่งรูด 8 กับ 4 เน้นที่ 8 พี่น้อง 8 ก็มาดีนะพี่น้องเนาะแต่ว่าออก 81 นะครับ จับคู่ 84 86 87 ออก 81 89 นะครับ เอาเลขวิ่งถือว่าบ่หลุดจากงวดนะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้พ่อเพชรก็ส่งใหม่แล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาพ่อฉลองนะครับ ครับ ลาวพัฒนาพ่อฉลอง ครับ วิ่ง บนล่างวิ่งลูดพี่น้อง 0 กับ 3นะครับ ครับเน้นที่0นะพี่น้อง เน้นตัวใดมาตัวนั้นได้เลขพอฉลอง ครับจับคู่นะพี่น้อง 07 08 02นะครับ หลัก3 37 38 32นะครับ ครับหลักศูนย์เน้นที่07พี่น้อง หลัก3 37 38นะครับ ครับเน้น3หางพี่น้อง ครับส่วนเลข3ตัว307 337นะครับ ครับ เอาสองหางพี่น้องเลข3ตัวนะครับ เอาพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 25 เมษายน 2568 ลาวพัฒนาพ่อฉลอง บนล่างวิ่งรูด0กับ3ครับเน้นที่0แต่ว่าเน้น3หลายกอได้พี่น้อง ครับหลัก0มี07 08 02เนาะพี่น้อง หลัก3ก็37 38 32ครับ307 337เลข3ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งได้พี่น้องนะพ่อเพชรส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนาศุกร์ที่ 25 เมษายน วิ่ง 0 กับ 3 บนล่างเน้นที่ 0 07 08 02 37 38 32 เลข 3 ตัวกับ307 337นะพี่น้องเนาะตัวหนังสือมันงามงามพี่น้อง <laughs> เอาจังไดก็คอยเข้าปังๆเด้อพอเองงวดนี้ ครับ น้อง FC ก็ได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อฉลองหลายๆที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเนาะเฮงๆรวยๆ กันทุกคนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม